สวัสดีนะคะ มาพบกับเรานะคะในช่องแม่กำไร Family นะคะ วันนี้ก็จะพาแม่อ้วนนะคะ เดินทางนะคะไปอาบน้ำคลองนะคะ หลังจากที่ หนาวมาหลายวันเนาะก็ไม่ค่อยได้อาบน้ำแม่อ้วนนะคะ วันนี้ก็จะพาไปแช่น้ำคลองนะคะนี่ ไปค่ะ เราตามแม่อ้วนกันไปเลยนะคะแม่ โอ้ เดินเร็วมากนะคะแม่กำไร นี่นะ บรรยากาศนะคะ วันนี้ก็ตอนเย็นนะคะ วันนี้อากาศร้อนนะคะ ก็เลย ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ ก็จะพาแม่กำไรนะคะ มาอาบน้ำนะคะ เพื่อขัดเนื้อขัดตัวบ้างนะคะ ลงไปแล้วนะคะ โอ้โห มีไหลมีลื่นมีลื่น นะคะ ก็จะพานะคะแม่กำไรมาอาบน้ำนะคะนี่ น้ำคลอง ขัดเนื้อขัดตัวบ้างโอ้ดูนะคะแช่น้ำเลยสบายนะคะ ควานกลัวเปียกแต่ช้างสบายนะคะนู่น <laughs> ดูล้วงใหญ่เลยเอานอนลงแล้วนอนลงแล้ว นี่อาบน้ำคลอง <laughs> รีบขึ้นนะคะรีบขึ้น <laughs> จะได้อาบไหมเนาะหรือว่าเย็น <laughs> อ้าว นอนได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะแม่กำไรเนาะ <laughs> นี่ไม่ได้เอาครุมาด้วยนะคะนี่ <laughs> พามาอาบน้ำนะคะแช่เพื่อผ่อนคลายนะคะนี่ นะคะ อยากให้เขาได้ผ่อนคลายบ้างนะคะกับ แหล่งน้ำนะคะ <laughs> ถูถูถู <laughs>
เอง มีคนเอาเบ็ดเราไป กูไม่รู้ หายไปเลย แต่ว่ามีเชือกด้วยนะ มันมีเชือก เชือกของเขาก็แค่เชือก รู้ไหม
นะคะก็ดูนะดู ก็อาบน้ำก็จะไม่อยู่นิ่งเท่าไหร่นะคะแม่กำไรนะคะเนาะ ไม่เหมือนอาบสายยางนะอาบสายยางก็ จะได้ขัดนะคะตามต้นไม้ตามอะไรนะคะเนาะ อันนี้เราพามาลงนะคะน้ำคลองนะคะ เพราะว่าน้ำไหลไม่แรงนะคะวันนี้ พาเขามาแช่น้ำบ้างนะคะนี่ ได้ขัดตัวด้วยนะคะนี่ <laughs> ควานก็กลัวตกนะคะตอนนี้เพราะว่า ดินก็อาจจะลื่นนะเนาะเวลาเปียกน้ำนะคะ นี่นะ <laughs> นี่นะคะชูงวงใหญ่เลยนู่น นอนแช่น้ำแบบสบายสบายชิวๆนะคะแช่ชูงวงใหญ่เลย <laughs> นะคะ ลุกแล้วลุกแล้ว <laughs> ขัดขี้ดินนะคะ แถวแก้มแถวตาออกนะคะ เพราะว่าแม่กำไรเอาดินนะคะ ไปป้ายเต็มเลยนะคะ <laughs> จะช่วยถือของค่ะเหรอแม่กำไร <laughs> เอามือไปล้วงของเขาไว้แล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าใครเย็นกว่ากันกันแน่นะคะนี่แต่วันนี้อากาศดีนะคะ อากาศร้อนนะคะ ไม่หนาวนะคะ เหมือนทุกๆวันเนาะ นี่นะคะ ดู จุ๊บหน่อย ขอกำลังใจ <laughs> จุ๊บขอกำลังใจกันหน่อย นี่นะคะ โชว์งวงใหญ่เลย <laughs> เอามุดน้ำให้ดูหน่อยแล้วมุดน้ำให้ดูหน่อย ก็ดูในหูนี่ขี้ดินยังไม่หมด <laughs> หนูอยากขึ้นแล้ว <laughs> ไม่กำไรบอก <laughs> อยากขึ้นอะไรเร็วแท้ อาบน้ำยังไม่ได้ครึ่งตัวเลย อู้เหมือนฮิปโปขึ้นจากน้ำเลย <laughs> รู้สึกว่าจะไม่ใช่ช้างแล้ว จะเป็นฮิปโปแล้วนะคะนี่ โอ้โห โอ้ อย่าใจร้อน อย่าใจร้อน ให้วัวไปก่อน <laughs> แล้วนะ โอ้ดำเมี่ยมมาเลยนะแม่อ้วนได้อาบน้ำขัดตัวนะคะ <laughs> กอดคอตาเลย <laughs> อ้าวไปเราจะกลับบ้านกันนะคะแม่อ้วนอุ้ยอาบน้ำได้เต็มที่เหลือแต่ก้นนะคะ ยังไม่ได้ขัด <laughs> ขัดไม่ถึง เอากลับบ้านก่อนเลย โอ้ได้ยินเสียงกระดิ่งวัวนะหนูดูท่าเดิน <laughs> ได้ยินเสียงกระดิ่งวัวดุ้งกิ้งดุ้งกิ้งนะหนู ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราตามหลังไปนะคะ ดูนะคะดูรีบเดินเลยกลับบ้านแล้ว <laughs> อาบน้ำนะคะ แล้วก็ได้เดินออกกำลังกายนะคะ เพราะว่ากว่าเราจะเดินมาถึงนี่ก็ประมาณสักเกือบกิโลเนาะ เกือบกิโลนึงได้นะคะ ก็ได้ยืดเส้นยืดสายไปในตัวอาบน้ำก็กว่าจะเดินถึงบ้านก็แห้งพอดีนะคะแม่ๆจะได้วอร์มร่างกายนะคะเผื่อตอน กลางคืนนะคะ อากาศหนาวนะคะ ได้วอร์มกำลังกายไปในตัวนะคะเนี่ย โอ้เลี้ยวรัดทุ่งนาไปเลยนะคะ นี่นะคะ เดินมาแล้วนะคะ ลัดทุ่งนะคะนี่ ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ทุ่งนานะคะ บ้านนอกเรานะคะ ก็จะเย็นสบายนะคะ มาแล้วแม่อ้วนคนสวย เดินตุตะมาเลยนะคะนี่โอ้โอ้โอ้ โอ้โห สวัสดีค่ะหน่อย ค่ะสวยๆ เอาไหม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  สวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะสวยๆเอาวิวทางนี้ดีกว่าวิวทางนี้ โอ้มันจะ แบบว่าย้อนแสงนะคะนี้ แม่อ้วนนะคะนี่ได้ออกเที่ยวนะคะ อ้าว สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe นะคะให้เราในช่องแม่กำไร Family ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ โอ้วิวสวยมากเลยแม่อ้วนเมื่อกี้อะ ไปแล้วนะคะดู ตุตุละตุละอะไรไปแล้วนู่น <laughs> อยากกลับบ้านแล้วคิดถึงบ้านนะคะนี่ พามาเดินออกกำลังกายนะคะนี่ บ๊ายบายค่ะ